ตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถบัสแล้วเอ้ยเป็นรถเมล์เกาหลีเอ้ยซานตักมากเพราะว่าแป้งอยากนั่งรถบัสรถเมล์เกาหลีมากๆแล้วตอนนี้คือได้นั่งแล้วอุ้ย ชีวิต complete แล้วน้ำตาจะไหล ตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดกวางจังมาร์เก็ตนะคะ ที่ดูใน Naver Map มาก็คือประมาณหกป้าย เราลงป้ายที่หก ซึ่งตอนเนี้ยก็เรากำลังไปป้ายแรกอยู่ นับในใจ ต้องมานับในใจว่าแบบ เพราะอ่านภาษาภาษาเกาหลีไม่ออก ก็ต้องมานับ <laughs> เมื่อกี้แอบสังเกตฟังคือบัสเกาหลีคือเลิศมาก ตอนแรกแป้งบอกว่าแป้งอะจะนับแบบบัสเอาว่าลงอะป้ายที่หกใช่ปะแล้วคือมันมีภาษาเกาหลีไม่พอมันมีภาษาอังกฤษด้วย แล้วมันก็มีป้ายที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษอะอยู่บนป้ายไฟด้วยว่าแบบป้ายเนี้ยลงป้ายอะไร ซึ่งมันดีมากอะ เออไม่ต้องกังวลนับแล้วว่าลงป้ายที่ห้าที่หกที่เจ็ดอะและนี่ก็คือสัญญาณรถไฟเกาหลี เอ้ยสัญญาณข้ามถนนของ ของเกาหลี จะไม่มีปุ่มให้กดนะคะ เราจะต้อง รอมันเป็นสีเขียวเราถึงจะข้ามได้ค่ะ แล้วแป้งก็สังเกตว่าไม่มีใครแบบแอบข้ามเลยนะ แบบทุกคนรอหมดเลยอะ เออ ถ้าเป็นอย่างที่ออสเนี่ย ถ้าแบบรถไม่มาต่อให้แบบเขากดสัญญาณแล้วมันรออะไรเงี้ย เออ มันนานแล้วแต่เราก็ไม่มา แล้วสัญญาณก็ไม่เปลี่ยนอะคนที่ออสเขาก็แอบแอบมีบ้างนะทุกคน แต่อยู่เนี่ยคือน้อยมากที่จะเจอเขาข้ามทั้งที่แบบไฟเป็นสีแดง
ถึงตลาดกวางจังมาร์เก็ตแล้วค่ะทุกคน เรามาที่ร้านคุณยายชื่อดังใน Netflix เลยนะคะ คือร้านนี้คือแบบเป็นฮิตฮอตมาก ใครมาเกาหลีมากวางจังต้องมาตรงนี้ให้ได้นะ แต่ว่าแป้งไม่ได้กินร้านนี้นะคะ เพราะว่าคนมันแน่นมาก ก็เลยแบบเหมือนถ่ายรูปทำวิดีโอก็พอ เพื่อให้แบบเป็นหลักฐานว่าแบบเอ้ย ฉันมาแล้วนะ ฉันมาเจอแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ไว้รอบหน้าค่อยมากิน
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน ร้านอาหารเกาหลีอะไรไม่รู้อ่ะแต่แบบคนเยอะมากแล้วก็เป็นเมนูที่ฮิตมากๆที่กวางจังมาร์เก็ตที่แป้งเห็นเขากินนอกจากเกี๊ยวก็จะมี ไอ้ปลาหมึกดิบอะไรอย่างนั้นนะทุกคนเออเราก็เลยอยากกินเรามองหาร้านที่แบบมันว่างๆให้เราแล้วก็มาต่อแถวกิน อุ้ย นี่
กินเสร็จแล้วเนี่ยคือก็เดินกลับมาที่โรงแรมนะคะ ซึ่งตลาดกวางจางมาร์เก็ตเนี่ยมันไม่ไกลจากโรงแรมแป้งเลยนะคะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยมันเป็นคลองชองเกชอนค่ะ ซึ่งมันอยู่หน้าโรงแรมแป้งเลย ก็เลยเดินลงมาเล่นที่คลองตรงขากลับด้วยนะคะ เดินชิลๆเพลินๆแบบ คือมันชิลมากอะแล้วมันอาจจะดูมืดๆแต่ว่ามันไม่ได้ดูน่ากลัวนะคะ คือมันมีคนแบบว่านั่งประปรายกันอยู่เต็มเลยแบบเป็นทางยาวไปเลยจริงๆอะทุกคน บรรยากาศเงียบสงบเย็นสบาย แล้วก็แบบ feel feel แบบหนุ่มสาวมานั่งเดทกันแบบกรุบกริบกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจุดเนี้ยนะคะมันไม่ใช่จุด peak ของชองเกชอนใช่ปะเออชื่อมันคลองชองเกชอนคือมันไม่ใช่จุด peak นะคะ เพราะฉะนั้นแสงสีเสียงมันอาจจะไม่ได้แน่นหนามากมายตระการตาเท่าไหร่ มันจะต้องไปอีกจุดหนึ่งซึ่งมันก็ต้องเดินขยับไปอีกนะคะ แต่ว่าวันนี้เราเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะคะเพราะว่าเดินมาทั้งวันแล้ว อันนี้ก็คือเดินกินลมชมวิวเรื่อยๆระหว่างไปโรงแรม และนี่ก็คือบรรยากาศเรียวๆกันไปเลยนะคะ ของชองเกชอนหน้าโรงแรมแป้งค่ะแบบอย่างนี้เลย มันไม่ได้น่ากลัวนะ มันมีคนอยู่อาจอาจจะไม่ค่อยเห็นแต่มันมีคนจริงๆนะทุกคนไม่ได้น่ากลัวมีคนมาวิ่งออกกำลังกายด้วย
เอาฟิตของวันนี้นะคะ หวานหวานวันนี้เราจะไป Lotte World แล้วก็ไปใส่ชุดนักเรียนกันค่ะ ติดขนตาด้วยแล้วก็ <gasps> ลองอายไลเนอร์ก็คือเส้นคมมากทุกคนแต่ว่า ตัวอายไลเนอร์จะไม่ได้ดำขลึบเท่าที่แป้งเคยใช้มาเหมือนของสายฝอแต่ว่า คือมันจะเส้นคมแบบลงเบาๆก็คือเส้นแบบหมึกก็คือลงแล้วอะนึกออกปะจะพูดไงดีคือแบบดูดิ ไปแล้วเดี๋ยวสาย คนคือแป้งอะ จองชุดนักเรียนไว้นะคะ ตอนสิบโมงแล้วตอนนี้คือสิบโมงเก้านาทีก็คือไม่รู้ว่ายังจะ ยังจะสามารถ แบบไปเอาได้อยู่ไหมหรือเราต้องรอคิวใหม่หรือว่าเขาจะโมฆะมันก็จำไม่ได้เหมือนกันไม่จองผ่านครู ก็ไปลุ้นกันถ้าไม่ได้ก็ ก็จ่ายใหม่ ออกมาจากรถไฟใต้ดินแล้วกำลังไปหาร้านชุดนักเรียนนะคะ ซึ่งหนูไปดูใน Google มาเขาบอกว่าออกทางออกสี่แล้วเราก็จะเจอตึก ซี ยู กับ Starbucks ให้ลงไปชั้นหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยเราต้องไปทางไหนอะ เห็นแล้ว Lotte ต้องอยู่ตรงนั้นแน่แต่แบบ แล้ว แล้วร้านชุดนักเรียนหนูอยู่ตรงไหนอะ Oh my god โอ้ยแอบเครียดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าเราเดินมาถึง Lotte World เลยอะแต่ว่า เฮ้ยชุดนักเรียนต้องไปเอาตรงไหนอะ แล้ววันนี้คือเป็นวัน วันชูซอกสักอย่างอะคนก็ต้องเยอะอะแล้วแบบ <sighs> ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง I got it I got it ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องอุ้ยด้วย เฮ้ยนี่ Lotte World เวลาเราไปหาชุดนักเรียนก่อนไปหาชุดนักเรียนก่อน เอ้ยถ่ายยังไงให้เห็นทั้งหมดอ่ะเอ้ยถ่ายยังไงให้เห็นทั้งหมดอ่ะ
เจอแล้วค่ะ ทางไปหาร้านชุดนักเรียนที่เราจองไว้นะคะ เดินเลยหน้า Lotte World ไปอีกนะคะ สังเกตซ้ายมือเจอ Gallery Palace นะคะ ถัดมาอีก สอง บล็อกจะเป็น Nice to see you แล้วเราก็จะเจอประตูเข้าไปภายในตึก ซึ่งข้างๆกันก็จะเป็น Starbucks นั่นเอง เจอแล้วจบ Ewha School Uniform ร้านที่เราจองมา
อันนี้ก็คือเราเข้ามาใน ห้องลองชุดแล้วนะคะ พี่พนักงานหาชุดให้เลยนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากแล้วมันหาไม่ถูกแล้วก็เลยเอาแบบคร่าวๆให้แล้วก็ให้เขาหาให้เลยเร็วดีนะคะ อืม
ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นห้องแบบเป็นเหมือนห้องถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีขาตั้งกล้องสองตัวให้เราเนี่ยสามารถใช้กับโทรศัพท์เราได้เลยนะคะ ถ้าใครมาคนเดียวก็คือชิลมากๆ เพราะว่าเขามีขาตั้งกล้องให้แบบอย่างดีเลยทุกคน
เสร็จแล้วนะคะชุดแรกของเราคือมันอาจจะแบบว่าไม่ได้จัดเต็มวาวซ่าอะไรขนาดนั้นแบบเอออาจจะไม่ได้ครบครบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ดูเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ โอ้ไม่รู้เหมือนกันเออแต่ว่าแป้งก็ match มาประมาณนี้นะคะเออ อันนี้ก็คือชุดที่เรา match ได้แล้วก็รู้สึกพอใจ อืมมันมีสวยกว่านี้นะคะ แล้วแต่สไตล์ที่เราเลือกเลยก็ไปลองเลือกหากันดูได้นะคะร้านนี้จริงๆมันมีหลายร้านมากเลยนะอุ๊ยออกมาถูกทางปะเนี่ย จริงๆอ่ะมันมีหลายร้านอยู่มันไม่ใช่แค่ Oh my god มันไม่ใช่แค่ร้านนี้แต่ว่า ก็นั่นแหละแป้งจองร้านนี้มาเพราะว่าเห็นร้านเนี้ยแบบค่อนข้างเป็นที่นิยมนะคะแล้วมันก็เห็นในคลุกก็เลยเออเออมาร้านนี้แล้วกันแต่ร้านแอบหายากนิดนึงถ้าใครจะมาคือต้องเผื่อเวลาแบบสองชั่วโมงเผื่อหลงทางเลยอะจริงๆแนะนำ เฮ้ยแล้วฉันกลับทางไหนเนี่ย อ่ะ เข้ามาได้ออกไปได้ อ๋อเจอแล้ว เฮ้ยแบบจริงๆอ่ะเราเคยแต่งชุด feel feel นักเรียนอินเตอร์นักเรียนเกาหลีญี่ปุ่นอยู่นะแต่ว่าไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเหมือนขนาดนี้แล้วคือชุดนักเรียนเกาหลีอะเขา safe มากทุกคนคือแบบอย่างเช่นชุดนักศึกษาเราเวลาเราแบบติดกระดุมใช่ปะแล้วแบบถ้าแบบมันเผยเห็นตรงช่องอกอ่ะเพราะว่าแบบมันแน่นเกินอะมันก็จะเห็นชุดชั้นในข้างในนอกจากเราจะใส่ซับในแต่อันนี้คือเขาจะมีผ้าที่แบบปิดไว้เลยโดยเฉพาะอะกับชุดที่แนบมาด้วยกันอะคือแบบดีมาก ด้วยความที่แป้งอ่ะจองมาสิบโมงแต่ว่าแป้งอ่ะมาช้าแล้วก็เลยแบบต้องไปรอต่อคิวแบบเหมือน walk in แล้วก็ใช้เวลารอประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงอ่ะก็คือได้เข้าไปข้างในก็คือประมาณสิบเอ็ดโมงอ่ะเออทุกคนคิดดู ไม่ออกมาข้างนอกแล้ว เขินตัวเอง เขินตัวเองมากเลยอ่ะ แต่แต่เราแต่ตอนที่เราลองชุดอยู่ในร้านอ่ะเราไม่เขินนะเพราะว่าทุกคนก็ไปลองกันแต่พอออกมาข้างนอกแล้วมันรู้สึกแบบ <laughs> รู้สึกเขินตัวเอง อย่างก็คือเขามีกางเกงพวกกางเกงซับในมีไม้เซลฟี่ขายในร้านด้วยนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้เอาซับในมาเผื่ออะไรอย่างเงี้ยก็คือมาซื้อที่ร้านได้นะคะ ก็ประมาณ ห้าพัน วอนนะคะแป้งก็ซื้อมา ก็จะมี free size แล้วก็มี extra size ให้เราเลือกเออ ทุกคนทำไมเรากลับมาชั้นใต้ดินอีกหรอ เพราะว่า คือ <laughs> เฮียโฟนอยู่ตรงนี้เลยคือเมื่อกี้เราเจอคนเวียดนามแล้วนางก็แบบมองหาร้านเช่าชุดนางก็มาถามเรา ซึ่งตอนนั้นแป้งอยู่ใน Lotte World แล้ว แล้วทีนี้แป้งก็เลยแบบเออต้องไปร้านนี้ร้านนี้นะแล้วแบบนางก็เลยบอกว่าเอองั้นเธอแบบ ไปส่งหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบเออมาส่งเพราะเราเข้าใจที่แบบหาร้านไม่เจออะไรอย่างเงี้ย เออเราก็เลย เราก็เลยพาเขามาส่งค่ะ แต่ว่าเราบอกเขาว่าเรารอไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นเครื่องกลับแล้ว เราจะเลยจะรีบกลับไปเล่นเครื่องเล่นที่ Lotte World ซึ่งเราก็ไม่รู้เราจะได้เล่นไหมเพราะว่าคนมันเยอะมาก เขาก็เลยบอกอ้าวไม่ได้รอหรอ ก็เลยบอกอืมขอโทษด้วยนะนางก็เลยบอกอ๋อโอเคไม่เป็นไรงั้นก็ขอบคุณมากนะที่มาส่งอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคโอเคอะไรเงี้ยเออเฮ้ยทำความดีแล้วหนึ่งกลุ่มวันนี้ แถวยาวมาก อย่าหาทำเที่ยวเกาหลีในช่วงเทศกาลชูซอกนะคะ ไม่แนะนำอย่างแรง อ้าวเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว แต่เราจะไปไหนได้บ้างแล้วเนี่ย อุ๊ย เครื่องเล่นคิวเต็มทุกคนเลยอ่ะ นี่สินะเขาถึงบอก Magic Bus สำคัญสุด ไม่รู้เหมือนกันว่านี้คืออะไร คนมันดูน้อยดีอะลองไปดูเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เสร็จแล้วสนุกมาก สนุกมากเลยอะสมกับที่แบบยืนรอแบบเป็นชั่วโมงอยู่นะ แต่ว่าไปหาอะไรกินแล้วเพราะว่าหิวมาก เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า จะไม่ขอต่อเครื่องเล่นอะไรแล้วจนกว่าจะได้กินอะไรแล้วก็ไปเดินให้ทั่วก่อน น่ารักมากเลย โอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักมากอ่ะ อันนี้พวงกุญแจ พวงกุญแจน่ารักมากอ่ะ หิวมากต่อแถวกินไอ้นี่ก่อนดีกว่า ไอรีเบียนบาซาอะไรเนี่ยแหละเพราะว่าหิวมาก
จริงๆแล้วใน Lotte World ก็มีชุดนักเรียนให้เช่านะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปเช่ามาจากข้างนอกก็ได้นะคะ แบบดูสิ สวยด้วย
ไปถ่ายรูปกับมุมปราสาทยอดฮิตนะคะ ซึ่งอยู่ข้างหลังซึ่งคนต่อแถวแน่นมาก แต่เราจะถ่ายรูปก่อนกลับค่ะ อุ้ยเห็นสกายด้วย สกายทาวเวอร์ ร้านตอนนี้ก็คือเราไม่เน้นเล่นแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับแล้ว เราก็จะไปแค่แวะเดินเดินทัวร์เฉยๆว่ามันมีอะไรยังไงแบบไหน ไว้รอบหน้าเรามาแล้วก็จะ เออ มาจัดเต็มใหม่ <laughs> อ่าแป้งเล่นไปแค่อันเดียวแป้งยังชอบเลยอ่ะ แต่เอาจริงๆชีวิตเนี้ยแป้งไม่เคยมาสวนสนุกมาก่อน นี่เป็นสวนสนุกครั้งแรกของแป้งเลยนะ แล้วก็เป็นที่แรกในชีวิตด้วย ที่ไทยก็ไม่เคยดรีมเวิลด์ก็ไม่เคยเล่นนะคะ ที่ออสก็ไม่เคย เออ ไม่เคยเลย นี่ห้องเรา สองศูนย์สาม นะคะ ชั้นที่ ยี่สิบ เออ สูงมาก อ่า เอาโรงแรมให้ทุกคนดูนิดนึง อันนี้คืออยู่ที่ Ibis Style Ambassador Seoul เมียงดงนะคะ ห้องก็คือค่อนข้างกว้างดีระดับหนึ่งเลย ดูดิ แล้วมีวิวด้วย มีม่านให้ปิดด้วย มีวิวดูวิว วิวคือจึ้งมาก นู่นตรงนู้นทุกคนเห็นไหม อันนั้นคือเป็น Seoul Sky นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกับ Lotte World ที่เราเพิ่งไปมานี่ ไอ้ตึกสูงๆตรงนี้ นี่ วิวด้านข้าง เห็นวิวเมืองวิวอะไรชัดเจนเวอร์ ดูดิ ปังมาก แล้วคือที่ประทับใจคือห้องน้ำค่ะทุกคน ห้องน้ำแป้งใช้ดูห้องน้ำนี่ดูดิเขามีมีไม้อะไรเงี้ยให้ด้วยซึ่งแป้งก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเอาไว้กันลื่นหรือยังไงแต่แบบมันเท่มากมัน feel เหมือนแบบความญี่ปุ่งญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบห้องน้ำไฮเทคอีกแล้วดูดิ ไฮเทคมากแล้วมี น้องหมี polar bear ด้วย ทางเรากำลังจะ check out เลยนะคะ เพิ่งมาเช็คอินแล้วก็จะ check out เลยเพราะว่า flight บินตอนสามทุ่มนะคะ ก็เลยเออแวะมาแป๊บๆนะคะ เพราะว่าจริงๆ plan ของเราคือเราจะกลับพรุ่งนี้แต่เราเลื่อนกลับเร็วขึ้นนะคะ มันก็เลยแบบเอออย่างน้อยก็มาดูโรงแรมที่ตัวเองได้จองไว้หน่อยนึงอะจะได้แบบเออรู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงแบบไหนได้เข้ามาใช้บริการหน่อย <laughs> เพราะว่ามันไม่สามารถคืนเงินได้ ก็เลยแวะมา แล้วเราก็จะไปหารถบัสเข้าไปที่ airport ค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเทศกาลชูซอกเออเออซึ่งแบบรถมันติดมากแล้วแบบหลายๆเจ้าเขาก็ปิดร้านไม่ทำงานกันเงี้ยแป้งก็เลยเออ ไปตอนนี้ดีกว่าอืมเดี๋ยวมันจะรถติดอะไรเงี้ยเผื่อเวลารถติดอืม ยังไม่กินอะไรเลยอ่ะ กินแค่ชูโรแล้วก็แบบแค่นั้นเลยอ่ะหิวเวอร์ จะบอกว่าตอนแรกอะโทรศัพท์แป้งแบตหมดทุกคนแล้วทีเนี้ย แป้งก็เลยให้เจ้าหน้าที่ที่โรงแรม เก่าก็คือที่ Hotel Venuji อะถามเขาว่าเรียกแท็กซี่ให้หน่อยได้ไหมนางก็เลยบอกว่าเธอรู้ใช่ไหมว่าวันนี้มันเป็นวันชาติของเกาหลี มันเป็นวันหยุด Public Holiday มันอาจจะไม่มีแท็กซี่ที่เขาแบบเออรับนะ เขาบอกเงี้ยก็เลยว่าโอเค แต่ลองเรียกให้หน่อยก่อน เขาก็เรียกให้สุดก็คือไม่มีใครมาเลย ก็เลยลากกระเป๋าจาก Hotel Venuji มาถึงเมียงดงเลยค่ะ สู้ชีวิตเวอร์แล้วน้องเหลือง น้องเหลืองก็คือทนค่ะ <laughs> ทน แต่ว่าเปื้อนง่ายมากเลยอะแป๊บเดียวแบบดำอืมสีมันสีเหลืองอะเนาะเออ โอ้โห ดูรถก่อน รถติดมาก โอ้ยรถเยอะไปไหน โอเค ไปกินข้าวที่สนามบินนั่นแหละ ดีสุดแล้ว ตรงนี้มันใกล้นัมซานด้วยอ่ะนัมซานทาวเวอร์อ่ะอุ้ยดูดิ